สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ DC Worlds Collide ก็ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่1นะ ก็มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะตอนนี้เซิร์ฟก็เริ่มแดงแล้วก็ตอนนี้เราจะมาจัดในเซตของทีมพิษนะ ซึ่งตอนนี้ทีมพิษกำลังแบบว่าค่อนข้างปั้นง่ายแล้วก็ตีแรงนะ มันแค่เก็บ stack นะ แล้วก็วันนี้จะมาลงให้ดูว่ามันเอาลงตัวอะไรบ้าง ที่จะ combo ด้วยกันได้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Poison Ivy เขาก็จะมี Tactical ของเขานะ ก็จะมีในนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตีกับ HP 6% ก็จะมี Scarecrow เนี่ยเป็นตัวทำให้ใช้นี้ได้ อันนี้ก็จะขอลงเป็น dungeon ให้ดูก่อน ผมก็จะเปิดด้วย Scarecrow ผมจะเรียง Scarecrow ปุ๊บ แล้วก็ให้เร็วคอนคินเนี่ยจะเอามา buff ให้เพื่อนนะ จะเป็น buff critical กับ buff พลังโจมตี ถ้าใครที่ยังไม่มีซาทาน่าเนี่ยใช้ฮารุควินแทนไปก่อนได้ ผมจะเอาแฮร์รี่คีนเปิดเป็น skill แรกนะ เพิ่มความเร็ว เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เอาแท้งเป็น คลายเฟสกับ มิสเตอร์ฟีส เอามาเป็นแท้งยืนหน้า เพราะว่าเขาลิงก์กับ Scarecrow ได้ อันนี้ก็จะเป็นลง dungeon ให้ดูก่อนจาก 2-3 ด่านนะ สังเกตว่าทีมพิษเนี่ยเขาจะมี stack ที่เป็นขวดแดงๆบนหัวฝั่งศัตรูเห็นไหมฮะ ถ้ายิ่งติดมากเท่าไหร่เนี่ย เวลาเราใช้ skill ไอ้พวกเนี่ยมันก็จะตีแรง ปึ๊บนะเห็นไหมครับ พอ Poison Ivy ปล่อยไปแถวหลังครับเขาจะติดแบบเหมือนเป็นการระเบิด damage อะแบบค่อนข้างแรงเลยนะฮะ แปลว่าถ้าสะสม 5 stack ขึ้นไปนี่แรงมากๆ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน แล้วก็จะ buff ให้เพื่อนด้วยฮาริควิน บึ้ม เห็นไหมครับ ระเบิดทีเดียวแรงมาก แล้วก็เบิดต่อด้วย Scarecrow ปึ๊บ Scarecrow ถ้าปั้นดีๆก็ตีแรงนะคะ แต่ว่าผมไปเน้น Poison มากกว่า เพราะ Poison เขามีแบบว่าทั้งอันนี้แบบว่า skill เขาจะตีแรงกว่า Scarecrow อยู่แล้ว เพราะเวลาแบบว่าศัตรูติดพิษอ่ะเขา damage เขาจะเพิ่มขึ้นอีกฮะ แต่เหมือน Scarecrow เขาเป็นคอยแบบว่า buff ให้ติดพิษเฉยๆ ไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อโอเค เดี๋ยวผมขอจัด combo สักนิดนึง โอเค ผมก็เรียงตามนี้นะ ถ้าเป็นการลง dungeon ผมจะเรียงแบบนี้ ฮาริควินก่อนเพื่อที่จะเอา buff ให้เพื่อน เสียดายนะผมสุ่มซาทาน่าไม่เคยได้เลย ถ้าผมได้ซาทาน่าอาจจะดีมาก เพราะว่าซาทาน่า passive เขาจะไล่ skill เองไง โดยเราไม่ต้องมาเรียงเงี้ย ผมจะเอาซาทาน่าไว้หลังสุดเลยนะ ถ้าผมได้มา ไม่ต้องมาแบบให้ไล่ skill เพราะว่าเขาเพิ่ม damage อัตโนมัติอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลง dungeon เสร็จเดี๋ยวจะไปลง PVP ให้ดูนะ PVP ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นมามาก ไม่ได้ปั้นมันอีกอ่ะ ผมไม่ได้เติมเยอะด้วยแหละ ผมแบบเล่นฟาร์มเอาเองอะไรเองหมดเนี่ย ไม่ได้เติมอะไรมากมาย ผมเติมแค่ 35 บาทแหละ เติมไอ้ตัว Green Arrow อ่ะ <laughs> ถูกๆ เดี๋ยวก่อนจะไปลง PVP ก็ขอดู skill มันก่อนนะ โจมตีศัตรูแถวหลังนะ สร้าง damage power เท่ากับ 150 โคตรเยอะเลย เพิ่ม damage ของ skill นี้ขึ้น 5% เวลาติดพิษ อ๋อ ตัวไหนที่ติดพิษนี่ก็จะโดนแรงขึ้นนะ ไม่แปลกที่มันจะตีแรง อันนี้ตีธรรมดา 120 อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นติดพิษ 1 stack ให้กับเป้าหมายแถวหลัง ก็เป็นแบบสุ่มนะ แต่ผมเห็นมันสุ่มนะมันติด สุ่มทีละ2ตัวนะ อะไรเงี้ย บางทีก็ตัวเดียว ถ้าโชคดีก็3ตัว อ๋อ โอเค อันนี้ก็ระหว่างต่อสู้ก็เพิ่มพลังโจมตี ไม่แปลกเลยที่มันจะตีแรง เพิ่ม 15% เลย เมื่อสร้าง damage ก็เพิ่มขึ้นอย่างถาวรอีก 1% โอ้ ไม่แปลกที่ตีแรง ตัวต่อไป ตัวนี้ดี buff ดีมากๆ อันนี้ ultimate ก็จะ ฟาดศัตรูทั้งทีมนะ ก็ไม่ได้แรงอะไรนะ 80% แต่ว่าเขาก็จะติด stack ให้กับศัตรูด้วย1 stack นะ เป็นติดพิษก็คือติดทั้งทีม นาน3 turn ดีดีดี อันนี้ตีธรรมดานะ ก็ damage 75% ของพลังโจมตี แล้วก็อันนี้ก็จะติดพิษอีก1 stack นะ ก็นับจากอันนี้ตีก็รวมกันเป็น2 stack ก็เยอะนะ แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้ก็จะกระจายพิษอีกก็เป็น3 stack โอ้โห ติดพิษหมดเลย skill มันอะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแท้งที่มันลิงก์กับ Scarecrow ได้ เพิ่ม HP กับป้องกันตามนี้เลย 4% กับ 2% อันนี้มอบการทับซ้อน อันนี้อยู่แล้ว ง่ายๆเลย ก็คือเขาจะถึกกันแหละ เพิ่มโล่ให้ตัวเอง อันนี้ก็ตีธรรมดาครับ 85% แล้วก็ ฟื้นฟูเป็นจำนวน1ครั้งนะ2 turn อันนี้ ที่ทำให้เขาถึกเพราะว่าแบบในระหว่างต่อสู้นะ เขาจะได้รับการลด damage กายภาพ 25% ทีนี้ ตัวนี้มันมีลิงก์กับอันนี้ไง กับ Poison อ่ะ มาฮิวเป้าหมาย อันนี้เอามาฮิวช่วยกับแท้ง เอามาฮิวช่วยไอตัวทรายอ่ะทรายเฟส ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า อันนี้ยิงปกติเลยครับ ติด ลดความเร็ว เอามาฮิวช่วยกัน ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นตัวฮิวฮะ สบายสบาย ตัวนี้เขานิยมเอาไปคู่ยืนคู่กับ ตัวกัปตันโคครับ จะเป็นฮาร์ลีควินผมเอามาแทนซาทาน่าซึ่งผมยังไม่มีซาทาน่าไง ซาทาน่ามันเอาไปควรยืนกับพอยซันไงแต่ผมไม่มีเอาเป็นฮาร์ลีควินแทนก่อน อันนี้ ultimate มันยาวนะผมว่าอธิบายง่ายๆคือเวลา มันจะเป็น ulti ที่แบบว่าไปควง กระบองใหญ่ๆอ่ะแล้วมันก็จะแบบว่าสุ่ม stack อ่ะว่าเพื่อนเราจะได้อะไร ก็จะมีตามนี้เลยความสุขได้พลังชีวิต น่ารักได้ speed เพิ่มบ้าคลั่งก็จะได้แบบโจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้ใครอ่านไม่ทันลองพอดดูก่อนก็ได้นะ ผม ไม่อยากอธิบายเยอะก็จะมาให้ดูว่าทีมพิษมันเป็นยังไงอะไรไง เดี๋ยวเราไปชมกันต่อ มาครับ เดี๋ยวเรามาจัดตำแหน่งกัน อันนี้เป็นทีมเก่าที่ผมจัดไว้ หาตัว โอเค ไพซันมา สแกโค แล้วก็ ลาเฟส ไปยืนหน้าเลย จัดตำแหน่งก่อน ฝั่งโน้นมีตัวแมว มีตัวล้วง โอเค ขยับ ขยับ ขยับหน่อย สแกโคไปตรงกลาง โอเค เอาฮาริควินไว้ขวาด้วยฮาริควินตายไม่เป็นไร สองตัวนั้นห้ามตาย โอเค ให้ฮาริควินเปิด buff ให้ก่อน ไป ลุย นี่แหละ ถัดตอนนี้แหละ เปิด buff ติดพิษไปดิ อาทูบ เพิ่มพลังโจมตี ติดพิษสองตัวฮะ สอง stack แล้วตอนนี้ ดูซิว่าจะไหวไหมฮะ พลังก็ใกล้ๆเคียงกันนะคนนี้ผม ขอสุ่มเจอทีมที่พลังใกล้เคียงกันแล้วกันนะ ถ้าเจอทีมเยอะกว่านี้ไม่ไหว เขาปั้นแบทแมนมาสุดอยู่นะ ติดขี้ยับยับเลยว่ะ โอ้โห มิสเตอร์ฟรีจะไหวหรือเปล่า 4 stack ละ อีก stack หนึ่ง มับ 6 stack มับ โอ้โห แมวเกือบตาย เดี๋ยวถ้าติดเยอะกว่านี้เดี๋ยวรู้เรื่องครับ แบทแมนเขาถึกจังวะเนี่ยเขาแบทแมนสาย damage จริงไหมท่านไหมครับถึกจังวะ โอ้โหตีดอกละ6,000อ่ะ แรงจริงฮะ แตกเลย อุ้ย พอยซันแล้วก็เอาเรื่องนะ 7,000 โอ้โห แม่งเขามีคิงคองว่ะ คิงคองเขาลด speed ได้ แต่ไม่เป็นไรผมเอาฮาริควินมาแก้ไงพี่ฮาริควินเพิ่ม speed ได้ โอ้โหโอ้โหไอ้ที่ผมแพ้ว่ะ ผมแพ้ปะเนี่ย โอเคโอเคติด stack พิษไปก่อน นี่ผมปล่อยอัตโนมัติเลยนะขี้เกียจกด โอ้โห อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เชี่ยโคตรเอาอ่ะ ตัวท้ายเกมมาเนี่ยโอ้โห ตัวหลักเราตายไปแล้วฮะชิบหายแล้วฮะ รอดไหมรอดไหม เฮ้ย ทีมพิษ ทีมพิษ stack น้อยก็ชนะได้นะครับ โอ้ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเดี๋ยวเราไปต่อกัน โอ้โหยี่พลังกันต่างกันเท่าไหร่ อ๋อพลังต่างกัน20,000หน่อยๆนะ โอเคโอเคเอ้ยแต่แม่งฝั่งนู้นเขาเอาเรื่องอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปหาอีกสักสองตา ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมหาทีมที่ใกล้เคียงกันกับผมนะแบบพลังใกล้ๆกัน เอาใครดี โอ้โหทุกคนเนี่ย ทุกคนเติมมาปะเนี่ยแม่งเป็นแสนหมดเลยว่ะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มันต้องอย่างนี้สมศักดิ์ศรี เออเนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆกันเนี่ย60,000 60,000เนี่ยมา ฝั่งนู้น อันตรายนะ เลดฮูดอันตรายนะยิงแรงมากโอเคจัดใหม่ ผมจะเอาเป็น ติด stack พิษก่อนแล้วกัน รีบๆจัดการตัวหลัง โอเค แบบนี้ก็โอเคนะ ติดพิษไปก่อนหนึ่ง stack ทุบ ติดพิษไปละสอง ติดพิษอีกรอบไป มับสาม stack ครับเรียบร้อย โอ้โหคิงคองแม่ง เป็นตัวลดความเร็วดีมากว่ะผมอยากได้บ้างว่ะ แต่ไม่เป็นไร เอาเล่นเท่าที่มี เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะฝั่งโน้น ไม่เป็นไร มีล้าง ติดพิษไปแล้วสี่ stack แล้วฮะ บับโอ้โห19,000เทพร้องขอชีวิตฮะ เออเฮ้ย ตานี้ชิวๆอะ เราเจอทีมแบบว่าพลังน้อยกว่าเราด้วยแหละเออ บับหมดตี โอ้โหของจริงฮะทีมพีท เก่งเก่งแต่กับทีมเวลน้อยๆครับทีมเวลเยอะเราอย่าไปเก่ง แต่ว่าถ้าเรา จัดเต็มนะฮะแบบจัดเต็มให้กับทีมพีทผมว่าก็โอเคนะแรงเลย เออทำไมมันมีแต่คน พลังเยอะๆวะ โอเคคนนี้น่าจะไหวหรือเปล่า100,000ไหวไหมนะ โอ้โหห่างกันเป็นโยชน์เลยวะ ผมว่าไม่ไหววะผมว่าแพ้วะ ผมเปลี่ยนดีกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนนะฮะ อยากให้คลิปออกไปดีที่สุด เอาเป็น พลังเท่าไหร่ดี 90,000ไหมเออมีใคร90,000ไหมอันนี้นี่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  โอเค ปับ อ๋อเราเจอทีม damage นะแบบทีมมันเร่ง damage เขาแบบว่าเขาเล่นเกมไว แดงเถือกมาเลย โอเค จัดแบบนี้ ติดผิดไปก่อน โอ้โหแบทแมนเขาถึกจังวะ ตบไม่เข้าเลย อือหือติดขี10,000ถามจริง เฮ้ยเอาเรื่องนะแบทแมนฝั่งนู้น น่าจะปั้นมาเยอะน่าจะปั้นมาเยอะ แต่ไม่เป็นไรผมมีทีมพิษอยู่ เราแบบว่าไม่เน้นแบบ burst ทีเดียวเราเน้นแบบเก็บ stack ไปเรื่อยๆแล้วค่อยระเบิดทีเดียวเอ้ย พอดีก็ติดน้ำแข็งไปดิ อ้าวไม่ได้ปั่นเลนฮูดมา ไอเราก็กลัวปะโท บึ้มโอ้โห11,000 11,000ผมมองไม่ทันว่ะตะกี้ อ๋อซูเปอร์บอยเขาน่าจะถึกอยู่นะเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะปั้นมาเยอะ โอเคอุ้ย เท่าไหร่วะมองไม่ทันตะกี้ เฮ้ยแรงนะแรงนะ บีซาโร่นี่ติด6 stack แล้วนะ เดี๋ยวรอดูว่าโดนบึ้มทีเดียวจะหายไหม แต่ตอนนี้แข็งผมไปแล้ว2ตัว โอ้มึงแช่แข็งถูกตัวเหลือเกินนะ ดูซิหมับ12,000หาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั่นปั่น โอเคติดพิษ ฟาดฟันไปสแกนโคก น่าจะสูงสุดได้แค่6เปล่าวะ โอ้โห 14,000 เยสเค เฮ้ยถ้าใครงบน้อยๆปั้นไอ้ทีมคิดก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยผู้พิชิตขั้นหนึ่งว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะผมจะถึงปรมาจารย์3แล้วนะ ผมอยากให้มันเป็นแบบภาษาอังกฤษว่ะแบบพวก Diamond Platinum Silver อะไรเงี้ย อาจจะอนาคตเขาอาจจะอัปเดตใหม่ก็ได้ฮะตอนนี้มันเป็นภาษาไทยเราไม่รู้ว่ามันอันไหนมันต้องเรียกว่า Plat อันไหนมันต้องเรียกว่า Silver อันนี้ผมไม่รู้ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็จะพูดไม่ค่อยเก่งด้วยแล้วก็ไมค์ก็ยังไม่ดีมากก็คือไมค์กากครับ ใครใจดีก็สนับสนุนโดเนทมาได้นะครับขอบคุณครับ